คุณ จะพูดอะไร <laughs> เมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
ผมอยากรู้จริงๆฮะเนี่ยคุณเรียกทำไมเนี่ย
เปล่า
คุณไม่อยากลงเหรอ
อืม
ผมก็ไม่อยากไป
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one.
เอ้ยแล้วอย่างนี้คุณจะมีรถไปสภาไหมเนี่ยให้ผมไปส่งก่อนหรือเปล่า
I feel เออ เอา
หรือคุณจะเอารถผมไปใช้
ไม่เอา เดี๋ยวจะอันนี้ เดี๋ยวต้องพา คุณบินที่ไหน
เอาที่ใกล้คุณหรือผมไปส่งคุณก่อนก็ได้จริงๆอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมไปส่งดีกว่าง่ายดี
งั้นวันนี้ไปส่ง แต่ว่าวันอื่นผม เอ้ยหนูขอไปส่งได้ไหม
ไม่ได้เพราะผมจะไปส่ง
ก็วันอื่นไง จะตายจากกันไปวันนี้เลยหรือไง
เอ้ยงั้นเอางี้ส่งเขานอนนะโอเคปะ คือผมนอนไม่ค่อยหลับอ่ะดิต้องมีคนส่ง
ส่งเข้านอนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่
ทำยังไงอะ
คุณไม่เคยส่งใครเข้านอนหรือไงอ่ะ
ส่งเข้านอนเหรอ
ใช่
เคยส่งเข้านอนนะ เอาแบบหลับเลยเหรอ
เอ้ยเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอาแบบ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม
อะ เอ้ย โอ้โห โง่สิ้นดี
เพิ่งนอนมาแท้
เพิ่งนอนมาแท้ๆ ส่งเข้านอนอย่างไร วันนี้คุณทำให้ดูได้ไหมล่ะ
ๆเออไม่ดีกว่าผมว่าเอาไว้วันหลังแล้วกันนะ
ทำไมอ่ะ มันคือทำอะไรอ่ะ ทำยังไงอ่ะ
<laughs> ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันผมก็พูดไปเรื่อยอ่ะคุณ
ส่งเข้านอน จะส่งเข้านอนได้ยังไงอ่ะ
มันนั่นน่ะดิมันช่างมันเถอะคุณผมไปส่งก่อนดีกว่าตอนเนี้ย
บอกฝันดีเหรอแชท จุ๊กเหม่งเหรอ แชท ไม่ใช่ลูกอะเนี่ย นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้มาเป็นโพลูกนะ ไม่เอาไม่จุ๊บมั่วหรอก จุ๊บมั่วเก็บไว้ทำสองคนน่ะ แข็ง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  <laughs> คุณเพชร
ครับ ว่าไงเหรอคุณ
คุณเพชร
ฮะ
คุณเพชร
ว่าไงอะ
ทำไมอุ๊ย
ขอขึ้นรถที่นึงนี่
อะไรนะ
ขอขอขึ้นรถ ทีเดียว
ไม่เอา
ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยจะจะทำอีโมดขอขึ้นนิดเดียว
จอขึ้นคนฝั่งนี้นะ
ไม่หน่อย ก็ฝั่งนี้แหละ นี่มาหงมาห่วงรถอะไรนี่แค่นี้คนกันเอง
ก็กูโจจะขโมยอะสิ
เห็นจูเป็นคนยังไงเนี่ยแค่จะทำแค่จะทำแบบเนี้ย
กูตีนายกแทนก็ได้วะ
เนี่ยแล้วเดินไปเนี่ย
เอาไปไปเอาไปไปไปโอ้หล่อเท่หล่อเท่โอ้ไปไปไป
มันเท่
ตีนายกแทนก็ได้
ลุงครับผมว่าเราเข้าสภากันเถอะครับ
เอาไงนะเมื่อเอาไงนะเมื่อกี้คุณถึงไหนแล้วนะ
เปล่าไม่มีอะไรครับ
เอา ก็ได้
ก็ได้ ลงดิ
ก็ได้ คุณนะต้องลงไม่ใช่ผม
<laughs> อืม
คุณ จะพูดอะไร <laughs> เมื่อกี้เนี่ย ผมอยากรู้จริงๆนะเนี่ยคุณเรียกทำไมเนี่ย
เปล่า
คุณไม่อยากลงเหรอ
อืม
ผมก็ไม่อยากไป
ขอสองนาที นาทีเดียว
โอเค
เริ่มหรือยังอ่ะ
ยังยังเดี๋ยวค่อยเริ่มดิ
โอเค
เริ่มเลยก็ได้
เริ่ม เดี๋ยวจะไม่ได้
ฉันรู้สึกดีจะลืมว่าเรานั้นเป็นอะไรกันบางทีก็ห้ามอารมณ์สลึงนั้นไม่ทันความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนฉันไม่อยากได้มัน Say ฉันก็ไม่อยากได้มันฉันรู้สึกดีจะลืมว่าเรานั้นเป็นอะไรกันบางทีก็ห้ามอารมณ์สลึงนั้นไม่ทันความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนฉันไม่อยาก
ผ่านไปสิบวิแล้ว
เพิ่งห้าเองไม่เหรอคุณ
ได้มัน Say
ห้าเออวะนับ
ฉัน
เออผมนับได้ห้า
ผิดอะ
อยากได้มัน Yeah I'm stuck in ความรู้สึกที่เดิมๆได้แค่บางคนทำใจฉันไม่เหมือนเดิมหัวใจที่เย็นแต่ตอนนี้กลายเป็นเพลิงฉันก็แค่อยากให้มีเธอในทางเดินกะจะไม่สนใครแต่ใจฉันมาสนเธอหรือเป็นที่ฉันเองที่ไม่อยาก alone ฉันรู้สึกดี when you hit my phone ฉันแค่อยากชัดเจน I just wanna know คิดว่าเธอมีใจฉันเลยมาอยู่ที่ airport ฉันเคยปิดหัวใจแต่ว่าตอนนี้มันแบะออก yeah เจอกันจริงๆมัน feel มันก็รู้สึก yeah คิดว่าเธอจะแลเอาจริงเธอไม่ได้แค่ฟังเธอพูดมาเรื่องอดีตเป็นสี
เรียบร้อย
เฮ้ยคุณสองคนนะเวอร์ไปหรือเปล่า ตัวติดกันตลอดมันหนังกะติกนะ
ไอ้ยา
เอออะไรนะครับผมเหม่อผมเพิ่งมาครับ คืออีกคนนึงเขาเหม่ออยู่อะดิ
เฮ้ย ไอ้ด้วง เฮ้ย เมื่อเหรอ
ใช่ครับเหม่ออยู่ครับ
งี้ก็พูดได้ดิงี้ก็พูดได้ดิไม่ไม่อยู่อ่ะ
ได้ได้พูดได้พูดเรื่องอะไรอะเบล
ยา
พูดเรื่องอะไรอะเบล
เพชรจีบด้วงเหรอเพชรจีบด้วงเหรอ
ไม่จีบอะไรไม่ใช่
เอ้า โอ้โหเสียความรู้สึกหมดถ้าเกิดด้วงอยู่นี่ด้วงเสียใจนะ
ไม่ไม่ ไม่ เดี๋ยวที่ ไม่ได้จีบ
ไม่ได้จีบ
ใช่ใช่ไม่ได้จีบไม่ได้จีบ
เป็นอะไรเป็นอะไรกันเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่ใช่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เฮ้ยรู้สึกไงก็พูดไปตรง
ไม่ได้ดีพอดีปากแข็ง
ๆอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไปดีกว่า เกินไปหรือเปล่า
มองอะไร
นะคุณเพชร
น่าจะดีเกินไปดีเนาะ <laughs> เกินไปหรือเปล่า
เกินไปหรือเปล่า
อ๋อ
เออเกินไปเปล่าวะ ว่ายังไงแต่เขาเหม่ออยู่เขาไม่รู้หรอก
อืม
ถ้ารู้แสดงว่าเหลี่ยม
ใช่ก็จริงอ่ะ
แจ้งใบแม่งเลย
ได้ถ้ารู้ก็คือเราแจ้งใบโอเคปะ ไม่เอาไม่แจ้งดิถ้าแจ้งเขาก็โดนใบอะไรอ่ะ
ใช่เขาบอกว่า อ๋อถ้าเกิดผมแจ้งไปเขาผมน่าจะโดนเขาก่อนเลยครับผมเรียกชื่อเล่นเขาประจำ
เออถ้างั้นอ่ะดีแล้วที่เราไม่แจ้งอ่ะ ถ้าเขาหายไปทำไงอ่ะ
เออนั่นดิ
ถูกป่ะเมืองนี้ก็จะใช่คิดดูดิจะไม่มีคน
เพชรคิดถึงแย่เลยดิ เพชรเพชรเพชรคิดถึงแย่เลยดิ
ไม่หมายถึงคนในเมืองก็จะคิดถึงไงเขา
ไม่เพชรเพชรอะเพชรคิดถึงแหละเพชรไม่
ไม่คนในคน เขาเขามีครอบครัวครอบครัวเขาก็ต้องคิดถึงเขาดิ
ไม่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 เพชรอะคิดถึงไงไม่งั้นเพชรไม่เข้ามาหาทุกวันหรอก
เออใช่นั่นแหละก็จริงด้วยแต่ว่าไม่มันก็ครอบครัวเขาไงคิดถึงเขาอ่ะ
อืม
ถูกไหม
แต่แม่เขาเปิดทางให้นะผมเมื่อกี้ผมมาอยู่กับแม่เขามาแม่เขาเปิดทางให้นะ
ใช่เหรอโหพี่เอวาที่สุดยอดจริงๆอะ
อืมแต่พ่อเขาไม่นะ
นั่นสิ ว่าแต่เขาเหม่อเขาเหม่อนานเนาะเออว่าไหม
เมื่อนานไปเปล่าเฮ้ย เมื่อนานไปเปล่า เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ไอ้ด้วงไอ้ด้วงอยู่หรือเปล่าเฮ้ย
ฮะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
คุณคุณไปคุณไปทำอะไรมาเหม่อเหม่อมาใช่ปะ
ใช่
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเหม่อ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ยินที่พวกผมคุยกันใช่ไหม
ฮะคุยกันด้วยเหรอ
โอเคแสดงว่าไม่อยู่จริง
ก็บอกแล้วเขาเหม่อจริง
โอเค โกหกตกนรกนะ
ทำยังไงไม่ให้มันไม่เนียนเนี่ย อืม
ว่าแต่มันมันเกินหนึ่งนาทีแล้วนะคุณ
มันเกินแล้วเหรอโอเค
อะไรหรอทำอะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
ใช่
ฮะ
ทำอะไรกันอ่ะ
นั่งพัก
ไม่คือเออใช่คือจับเวลาว่าใครกั้นหายใจได้นานกว่ากัน
เฮ้ยไม่ต้องหรอกจับเวลาจับมือดีกว่า
เอาได้เหรอ
ได้หรือเปล่าล่ะถามดิ เพื่อนกันเขาไม่คิดกันอะไรกันหรอกจับมืออ่ะ
ไม่ใช่ก็ถูกเนาะ
ก็ถูกก็ถูก
อืม แต่ถ้าคิดเกินเพื่อนก็ไม่แน่ ผมว่าผมมาชงเข้มกันไปแล้วผมไปดีกว่า
เป็นเรานี่เมาอะนะ
จริงครับ จะลงแล้วนะ
ไอ้คุณต้องไปใช่คุณไปได้แล้วแหละ
โอเค
อย่าลืมนะวันอาทิตย์ผมจะมาไวที่สุดในโลก
มาไวเพราะอะไรเหรอ
ไปเที่ยวกับคุณไง
โอเค โอเค
โอเค
Copy that เจอกันเอาลงไม่ได้
เฮ้ยไม่อยากลงหรือเปล่า
ลงได้แหละ
เฮ้ยไม่อยากลงหรือเปล่า
<laughs> อะไร
ลงไม่ได้ไม่อยากลงหรือเปล่า
ลง ไม่อยากลงแต่ลงได้แล้ว
เฮ้ยเสียงสั่นๆนะเสียงสั่นๆนะ ไอ้โกหกอะไรอยู่หรือเปล่า
เบล เอ้ยขอโทษชักกี้
วิ่งบายบายด้วยอ่ะ
เอาสรุป สรุปชื่อชักกี้เหรอ
ชักกี้ yes
งั้นเมื่อกี้ลืมไปนะที่บอกเวลอะ
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาคนเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเรียกชักกี้แล้ว
ชักกี้ ชักกี้
ไปละบ๊ายบายชักกี้แล้วก็ด้วง
เอ้ยไม่ได้บายบายผมหรอกไม่ได้บายบายผมหรอกจริง
เฮ้ยผมไปว่าคุณ
ขับรถที่ดี
ไหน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 เพชรเพชรจุ๊บดิจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย เฮ้ยไม่ได้
ไม่ต้องทำนะอย่าไปทำตามที่เขาพูดล่ะ
อะไรอะไรอะไร อะไรไม่ดีครับแบบว่าจุ๊บให้ผมไงให้ผมให้ผมไง ทำดิทำดิ
ไม่ต้อง
เอาปากไปใกล้ๆ
ทำยัง
เฮ้ย
ไมค์แล้วจุ๊บ
ไงอะทำทำยังไงทำไง
ถ้าทำ
เอาปากไปใกล้
ทำไงอะทำไง
ทำครั้งเดียวต้องทำตลอดไปนะ
ไมค์แล้วก็จุ๊บมัว จุ๊บมัว
โอ้งั้นอย่าเลยดีกว่าเดี๋ยวไว้
ถูก
จุ๊บมัวจุ๊บมัว
<laughs> จะพูดเลย
เดี๋ยวเอาปากเอาปากไปใกล้ไมค์เร็วแล้วจุ๊บมัว
อย่าอย่าทำนะถ้าทำผมติดนะ
ถ้าถ้าสมมติว่า
อะไรเขาไม่ได้ส่งให้คุณเถอะเขาไม่ได้ส่งให้คุณคุณอย่ามา
ไม่ห้ามทำอย่า
โอเคโอเคไม่ทำไม่ทำ
ไม่ต้องดาวเป็นอันแรกเข้าใจหรือเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
See ya.
บายบายไปละชักกี้แล้วก็ด้วง
อะไร
ไป
อุ๊ยรถใครนะ
เอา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 
โทษทีโทษที
ไอ้ด้วงนาทีรองเท้าไม่รถเพชรทำไมอ่ะฮะวางยาเหรอ
เออวางยาไว้นั่นแหละเอาไว้ในนั้นแหละ
บอกว่า
เอ้ยนอกจากรองนอกจากรองเท้ายังมีอะไรอีกเนี่ย
รองเท้าแก้วหรือเปล่า
อะไรนั่นน่ะ
อะ อะอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าพูดเล่น
ฮึ ฮึ ปิ๊งปิ๊งนะ